สะอาด อะไรที่ยังค้างคาอยู่อยากจะให้อาจารย์ตอบ
แต่กี้นี่คือวิเคราะห์ความสัมพันธ์ถ้าดูของรูมนะคะเป็นอย่างนี้ มันจะมีอย่างตัวมาแหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยปีปัญหาว่าจากลักที่เราได้เนี่ยถ้าเราอยากจะขึ้นมันปฏิบัติได้แต่มันต้องรู้อย่างเพิ่มแหม ปาดสิต่อไป อาจารย์มาเลยค่ะไปเรื่อยก็ได้ค่ะอาจารย์ อาจารย์ก็พูดไปเรื่อยก็ได้ อาจารย์ค่ะ
ครับ
เพื่อดันดูชื่อปกเรื่อง การประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์อ่านเขียนถูกป่ะค่ะ
ครับ
ข้าเจ้าบรรยายมาตึกตะเอียะ อาจารย์นี่เป็นข้าเจ้าเอ๊ะอาจารย์ เจ้าคนแล้วแล้วนั่งเดียวเนี่ยก็ดีให้เบรกอาจารย์ขึ้นมาอาจารย์ให้หูอย่างเพิ่มห้อง อาจารย์ต้องวิเคราะห์นะคะ ถูกกับเจ้านักเรียนของอาจารย์ต้องวิเคราะห์ว่าเฮ้อแล้ววันนี้เนี่ยอะไรอย่างค่ะ ชื่อเรื่องมันคือวันการอบรมวันนี้มันคือการประเมินการคิดวิเคราะห์อ่านเขียนตะกี้พอเหตุมาบอกว่าอย่างไรค่ะ เป้าหมายคืออย่างเจ้า หนึ่ง วัดการคิดวิเคราะห์อ่านเขียนอย่างถูกต้องถูกกับเจ้าถูกปะค่ะ อาจารย์มาเลยค่ะตอบเลยค่ะ
อยากรู้วิธีการวัดการประเมินนะครับ
อ่ามีอย่างแฮม
แบบ แบบแบบประเมินแบบทดสอบต่างๆนะครับ
เออมันจะต้องใช้แบบทดสอบจะได้
ครับ
มีอย่างแฮมค่ะอาจารย์เขา
กระบวนการเทคนิค
จะตัดสินคนเรียนจะได้บอกว่ามันมีคำถามแบบใดเจ้าไปเลยเนาะแล้วมันก็จะส่งสารที่มาให้เราอะค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
อาจารย์นึกออกเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอาจารย์สอนหนังสือแล้วเป็นอย่างนี้ตลอด อยู่ที่ไหนมันก็เสถียรเรา บี บี แอล นี่เริ่มยังอะทุกโรงเรียนเหรอคะ พี่จะบอกครูเจ็บว่าถ้าอยากให้ดูเอาพุตที่เป็น บี บี แอล ลูกบ่าวเจ้าตัวแต่เลยเพราะเจ้าจะจะจะ เพื่อนของว่า เจ้าจะสมมติว่าเจ้าอยู่โรงเรียนเจ้าอยู่บ้านเจ้าจะเป็นคนง่าว ลูกจะเป็นพระเอกเรื่องสารสนเทศ หลวง ง่าย บี บี แอล เนี่ย เอออันกาเออแล้วมันยังไงนะ อาจารย์เล่าก็จะลวกขึ้นลวกแต้มแต้มหัวก็ว่าเขาเขาหมูเรื่องแต้มหัว นะคะคือมันเป็นเหตุการณ์นะคะอยู่ที่ไหนมันจะได้หมดอะค่ะ มันเป็นเหตุการณ์ ที่ บี บี แอล นี่คือที่พินชลอยมันจะเน้นใช้สื่อกระตุ้นเนี่ยค่ะอาจารย์มันก็ทำให้เราอ่อน alert มันมีจุดที่ดีนะคะอาจารย์แต่จะต้องไปถูกทางจุดที่มัน alert แล้วจะจะต้องใช้สื่อเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์มันก็เหมือนกับไปรับสารตรงนี้ เออมันจะได้ใจสีเราอ่อนวิชาวาดเขียนไปเลยนะคะ เราอ่อนเป็นได้ค่ะไปค้นล่ะ สิ่งนี้มันช่วยเรื่องเล้าจิตวิทยาอย่างไรพ่อง แล้วมันก็เป็นคำถามที่เขาว่าอย่างโอเนเรียนที่ว่าเอาผ้าปูโต๊ะสีอย่างเนี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยอาจารย์ถ้าลูกอาจารย์แน่จริงอ่ะมันวิเคราะห์ได้อ่ะตรงนี้ง่ายมากวิเคราะห์ชื่อเรื่องวิเคราะห์ที่ผอ.อู้ตะกี้เฮ้ยขาดจังหวะ ถูกกับอาจารย์มันผ่านกระบวนการวิเคราะห์ค่ะอันนี้คือ thinking ของจริง เอาเลยค่ะ
หนูสอนทุกสาระวิชาหนูก็จะต้องวิเคราะห์ตัวบ่งชี้ทุกสาระวิชาถึงจะตอบ โจทย์ วันนี้ นะคะ
เจ้ากำลังเขายังไม่ได้ไปถึงตัวชี้วัดแต่ว่าตัวชี้วัดคือตัวนำทางแต่เราจะสอนแบบสมมติว่าสมมติว่าของอาจารย์สอนวิชาอย่างไร
คณิตภาษาไทยก็อท
เอาภาษาไทยเอาสักข้อหนึ่งค่ะที่ตัวชี้วัด
อย่างเงี้ยค่ะ อ่านและเขียน
ตัวชี้วัดเอาย่อยๆค่ะ
อ๋อ
เอาย่อยๆอ่านอย่าง มันจะมีเนาะ
เอาคณิตก็ได้เอาสมมติ
วิพากษ์วิจารณ์
สมมตินะคณิต
มีมีมารยาทในการเขียนเนี่ยเจ้าเคยวิเคราะห์ไปช่วยอันนี้อาจารย์ว่าหรอสักอันหนึ่ง
เอ่อ เอานักเรียนมีมารยาทในการอ่าน
อ่านเขียน
อ่านเอออ่านเขียน
เขียน เขียนเขียนอาจารย์เจ้าจำได้เจ้าเลยว่าเอ้ยคนคนที่คิดหลักสูตรเนี่ยอาจารย์ต้องชื่นชมในความงามนะเจ้าเป็นคนชื่นชมชื่นชมวิธีคิดนะอาจารย์เฮ้ยเขาก็ได้ไหนอ่ะอาจารย์เคยเห็นเราเขียนในส้วมอ่ะถือว่ามันมีมารยาทนะ
อ่ะ เออ
เขียนต่ำรีบอ่ะอาจารย์เขาไม่ได้สอนเราหรือเปล่า อันนี้เรื่องจริงนะแต่เจ้าบอกเคยนะ
อืม
เขียนในลิฟต์เขียนในห้องส้วมเนี่ยเจ้าก็ถือว่าเป็น ในเทศวิชาภาษาไทยเนอะโทษครูภาษาไทยด้วย พอดีเจ้าได้ทำโครงการของพระเทศช่วงแรกๆนะคะของมชที่ต้องไปช่วยครูภาษาไทยเขาขาดสื่อค่ะและก็ต้องวิเคราะห์ตัวชี้วัดก็เลยรู้ว่าตัวชี้วัดอันเนี้ยถือว่างามนะอาจารย์เขียนแบบมีมารยาทเขียนส่อเสียดนี่ก็ไม่ดีนะ เจ้าเดินตามนั้นตลอดเลยโชคดีที่ได้ทำงานหมู่เนี้ยก็เลยรู้ว่าเออเหมือนเล่นเฟซบุ๊กอะส่อเสียดเนี่ยเจ้าบางทีเจ้าอันเฟนเลยไอ้หยังของมันอะ มาเขียนให้มันให้มันเจ็บปวดไม่อะพอดี อันนี้แต่แต่นี่พูดด้วยหัวใจนะจริงๆครูภาษาไทยเนี่ยโทษเรื่องเขาเขียนในส้วมเนี่ยนะโทษอาจารย์กับโต๊ะโต๊ะของเฮียน่ะ อันนี้บางคนเขียนมาถูกที่ถูกทางบางบางคนเขียนคำหยาบเนี่ยมันมีในภาษาไทยอ่ะสมมติถ้าอาจารย์จะสอนอาจารย์จะเดินตามตัวชี้วัดตัวนี้ว่าเขียนอย่างมีมารยาทในเจ้าอู้แบบภาษากำเมืองอะเนาะอาจารย์ที่อะไรดีให้นักเรียนไปซ้ออ่านักเรียนลองไปซ้ออาจารย์อาจารย์ไปถ่ายรูปมาอะไรทำในช่วงๆอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะว่าไปเรื่อยนะคะอันนี้เจ้าอันเดียวนะแต่จริงมันศูนย์อาศูนย์อาร์ได้หมดถ่าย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 สมมตินะแล้วยังไงฮะคือนักเรียนทำไมคะรับสารก็คือคืออ่านหรือคือไปค้นตามในโรงเรียนก็ได้เจ้าทำโต๊ะก็ได้เจ้าเป็นไงคะรับสารก็คือสารก็คือสารสนเทศตรงนี้ถูกป่ะคะและยังไงดีให้นักเรียนคิดวิเคราะห์อาจารย์ก็ต้องกระตุ้นด้วยคำถามก็เหมือนผีตัวเดียวที่เจ้าเมื่ออาจารย์แต่งกระตุ้นยังไงดีอะ
อ่าสมมติว่าเราไปเจอในห้องส้วมว่า
สมมติว่าเราออนถ่ายรูปมาแล้วจะทำรายงานเรื่องนี้ละอ่ะสมมติ
อ่า เราก็จะต้องมาถามว่าไอ้สิ่งที่สิ่งที่เราเห็นน่ะสมควรไหมเหมาะสมหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมาะสมหรือไม่แล้วยังไง
แล้วถามว่าอ่า
ถ้าหรือไม่นะคะตอบไม่กับใช่สองอันทำอีกอัดไปอีกค่ะอาจารย์อัดไปอีกค่ะ
อ่า เอาถามถ้าเราเจอว่าห้องห้องน้ำเราสะอาดอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราไปเจอสิ่งเหล่านี้สมควรที่ที่มันจะทำสกปรก
โอเครู้สึกอย่างไร
อ่าค่ะ
สมควรหรือไม่
ใช่
ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะทำไหม
อืม
อะไรอีกคะอะไรอีกคะ
เออจะจะ
นักเรียนคิดว่าจะแก้ไขอย่างไรถ้าเจอเพื่อนทำแบบนี้คืออาจารย์แอดเข้าไปอะค่ะที่อีกก็ได้ละแต่ถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกว่าเขาเขียนในที่น้องเห็นเขาเขียนอะไรบ้างอันนี้เป็นจำต้องมาถามมันไม่ได้เกิดไงนึกออกยังเออทำไมถึงเขียนนักเรียนลองวิเคราะห์ดูว่าคนอาจจะทำไมเขาถึงเขียนและถ้านักเรียนเป็นคู่กรณีที่เขาเขียนด่าเนี่ยนักเรียนรู้สึกอย่างไรไปเรื่อยนะคะอาจารย์อันนี้เดินตามเทรนนะคะแต่ใช้บริบทความว่าคำว่าศูนย์อาศูนย์อาที่จะว่าหลากหลายเนี่ยหมายถึงว่าเอาครูเป็นหลักเอาตำราเป็นหลักตื่นนักเรียนสอบและอาจารย์ใจสื่อเลยค่ะปีหน้าปีไหนปีจะใครออกดอกไม่ยากไงอาจารย์หมายว่าจะเข้าเซาเอ็ดมันต้องตื่นเต้นอาจารย์นี่ไดคุณครูสอนเรื่องการคุณครูภาษาอังกฤษนะคะที่ราชภัฏเชียงรายนะคะเราสามารถอู้ได้เลยเป็นเรื่องที่ที่ดีมากๆและชนะเลิศเลยนะคะคุณครูสอนภาษาอังกฤษเขาบอกนักเรียนปีสามปกติครูภาษาอังกฤษมันจะเตลิดเปิดเปิงเนาะใครมีเชิงอังกฤษบ้างเจ้าโอ้ทำไมยกมือแปลว่าแบบเตลิดเปิดเปิงคำว่าเตลิดเปิดเปิงคืองามไง หัวจะแดงเนาะเวลาเขาอยู่เอาไปดูตั้งเขาจะเปิดสกัดแล้วเปิ้ลอยู่ในโรงเรียนอ่ะ อาจจะแต่อ่ะแต่ก็หมู่ครูภาษาอังกฤษเขาจะมีความเชื่อมั่นคนครูฝึกเพราะว่าโครงภาษาเขาง่ายเขา simple แล้วฝรั่งมันพูดแฟรงค์ไงแฟรงค์ที่อย่าอู้อย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาเคยเจอกันนักเรียนเป็นอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าปีนี้สอนปีสามออกมาอู้หน้าห้องอ่ะอ๋อไปคิดเตี้ยซ้อมกับว่าซ้อมอู้กับไปเลอะไปเรื่อยชอบเนี่ย เฟซบุ๊ก ส่งงานทาง เฟซบุ๊ก เพื่อเพื่อนเข้าไปวิจารณ์อันนี้ทำวิจัยไปตัวนะคะแต่ว่า by heart นะคะเขาเนี่ยสุดท้ายเขาทำแค่ห้าแบบฝึกหัดนะคะเขาตัวดูว่าละอ่อนที่ไปฝึกอ่านแล้วออกหน้า Facebook Major นะคะต้อง Major นะอันนี้ Major เขาผ่านการซ้อมกี่รอบมาต่ำกว่ายี่สิบค่ะอาจารย์แต่งหน้าแต่งตาก่อนจะออกแต่แล้วบางคนแต่งฮานบางคนแต่งเองนะคะผู้เล่นเนี่ยเนอะเวลาเขาแต่งหน้างานเขาว่านี่แต่งฮานเจ้าช่างเล่นลูกศิษย์อันนี้แต่งงานมาแต่งคนเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าไปแต่งฮานงามเกินนะคะเหมือนเพื่อนแต่งงานอะต้องไปแต่งฮานไงไม่ได้ค่ะอาจารย์คนที่วิจารณ์เขาจะคือห้าคนไปวิจารณ์หนึ่งคนนะคะเขาก็ไปตัวดูว่าอีน้อยเนี่ยก่อนที่มันจะวิจารณ์มันอย่างพ่อปาดสิโทอาจารย์มันเปิดเทคเจ้าคนนี้ก็เปิดเทคนะคะคนที่คนที่อ่าคนที่จะเสนอค่ะออกเสียงอีถูกแต่ก่อนเนี่ยรีเช็คเขาฮูดแหล่งซอสของฝรั่งเยอะมากว่ามันต้องใช้ทั้งปากทั้งไอ้อย่างเนี้ยถึงจะสะกดออกมาออกมาได้เหมือนฝรั่งแท้ๆอะค่ะเพราะเราถูกยัดเยียดวัฒนธรรมนะคะถ้าพูดไทยไม่ถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดอย่าไปพูดใกล้ครูภาษาอังกฤษนะคะเป๊ะนะคะครูภาษาอังกฤษกับบเป็นอย่างนั้นเขาฝึกมาเนาะเป็นไดค่ะอาจารย์ค่ะเขาเปิดเทคคนนี้เปิดเทคไม่ต่ำกว่าห้าแหล่งค่ะอาจารย์คนซ้อมเนี่ยซ้อมไม่แต่งคือยี่สิบกลายเป็นเฮ้อสมน้ำหน้าเป็นไดค่ะอาจารย์เก่งอัตโนมัติเก่งละอ่อนออกมาผิดปกติไปเลยก่อนหน้านี้เป็นไงค่ะคือมาอู้หน้าห้องมาซ้อมเข้ายี่สิบเอ็ดหมดเลยอาจารย์ใช้ไอทีถูกไหมถูกไหมมีสองสามเรื่องนะอาจารย์นอกนั้นเจ้าบอกให้ตื่นเต้นอะไรนับถือวิธีคิดเรื่องวิธีคิดมากกว่าเอาพุทพอดีเจ้าคุมวิทยาชนละออนเรื่องหนึ่งที่พยายาม insight กับเขาพอน้องให้มันตีโจทย์มาแตกเขาเลยต้อง insight กับมันก็คือต้องนับถือวิธีคิดมากกว่าเอาพุทที่ออกมาค่ะเออคิดได้ใดเนี่ยเหมือนงานวิจัยก็เนี่ยเออคิดได้จะใดนะทำห้าเตื้ออะไรนะและเปลี่ยนกันวิพากษ์วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะวิจารณ์อย่างมีมารยาทใช้ภาษาเขียนที่มีมารยาทยิ่งเป็นโลกไซเบอร์และ public เนี่ยมันพอที่เป็นปุ๊บไอ้อย่างมันจะอยู่ในไซเบอร์หมดอาจารย์ค่ะสื่อทุกอย่างไซเบอร์เด็กจะต้องมีวินิจฉัยและเลือกว่าไหนจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยหนักนะอาจารย์หนักนะ สมมติว่ามันจังน้องน้องติดเอเข้ามาแน่ มันสามารถใช้ไซเบอร์เจอตัวและทำให้คนอื่นเกลียดเราได้เลยต้องระวังขนาดเลย ต้องระวัง เพราะฉะนั้นได้หมดอาจารย์วิพากษ์วิจารณ์โคตรเหมือนกันเนอะไม่ไม่โคตรครูต้องมาห้องประชุมว่าครูต้องการแต่แต่ครูต้องการให้น้องฝึก จะอยากค่ะอาจารย์ ได้สอบเอ็ดอันนี้เรากำลังอู้เรื่องอย่างว่าอันนี้หลุดไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าหลุดกำลังบอกว่าอาจารย์ว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ เป็นอย่างไร ได้เรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งมันยี่สิบเอ็ดอาจารย์อยากเข้ายี่สิบเอ็ดอาจารย์ไหนอะ ยี่สิบเอ็ดมันมีอย่างเทคโนโลยีอะเนี่ยอะไรดีอะอาจารย์ อาจารย์สอนอาจารย์อย่าง ที่บ้านไหนปสอง ซึ่งมันใส่ PowerPoint แบบปสองลูกเจ้า PowerPoint เห็นแล้ว อาจารย์ได้ดูของ เทคโนโลยี PowerPoint นี่ก็เป็นเทคโนโลยีเนี่ยนะถูกปุ๊บแล้วมันดีนะ ถูกก็ค่ะอาจารย์ อาจารย์จะพูดอย่างการปฏิบัติที่ว่ากี้ PowerPoint แบบเจ้านี่ก็ได้แล้วยังไงค่ะยืนบรรยายไปตัวเองอัลลอฮ์ สามารถค่ะอาจารย์ได้ฝึกอู้ทั้งนั้นครั้งแรกที่อาจารย์อู้หน้าห้องอาจารย์อู้ตอนไหนฝึกสอน ก็ว่าก่อนหน้าละที่โรงเรียนละ รายงานหน้าชั้นอาจารย์ว่าพี่เป็นคนกลัวก่อนถ้าเวลาพี่บรรยายอะ ถ้าพี่เป็นประธานชมรมภาษาไทยมาเลย ได้ฝึกตั้งแต่เป็นนักเรียนเพราะนั้นไข่กับเจ้าที่ได้ฝึกอย่างนี้บ่อยๆอาจารย์มันตึงมากลัวมาแฮอาจารย์ดูหมู่ที่เป็นพิธีกรที่เห็นไมโครโฟนแล้วมันโจโลใส่นะ ดูเถอะ เขาฝึกตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้วอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริงอาจารย์ถ้าอาจารย์ได้ฝึกเด็กอย่างนี้บ่อยๆถึงบอกไงมันต้องมาแยกยี่สิบเอ็ดตีหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ห้ามาเจอกันอาจารย์มันถึงได้ มันถึงได้เจ้าอยากบอกว่าเจ้าไปอเมริกาตอนลูกลูกอยู่ปห้าเขาเป็นไกด์นะจ๊ะ พ่อเจ้า ที่แต่ก็คือได้แต่แหละ ไปจัดการเลย เขาเขียนรายละเอียดเลยก่อนจะไปแล้วค่ะ อาจารย์จะคิดว่าทำให้เพราะบังเอิญมีฝรั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็ดูวิธีคิดเขาตัวเองมันก็คือเนี่ยลูกเขาจะแบบพูดเอาคือมันถึงง้อว่าวิธีหาปลาอาจารย์ คุณแม่ครับลงเครื่องเรือรถไฟตรงนี้แล้วคุณแม่ลอดตรงนี้ไปสองสามสถานีคุณแม่จะเจอตรงนี้ทั้งๆที่ผมเคยไปเลยนะแม่จะใช้เงินทั้งหมดกี่บาทครับแล้วก็ขึ้นตรงนี้ อันนี้เรื่องจริงค่ะ เล่าให้อาจารย์ฟังว่าอาจารย์ไม่ได้คิดว่ามาได้อะอาจารย์ต้องทำเป็นหมูชี้ อันนี้ได้ อาจารย์ว่าปสองมาเจ้าปล่อยมันแยกปุ๊บมามา อย่างมากกว่านั้นนะลูกไปพิมพ์แล้วถ้าลูก present ถ้าลูกส่งเป็น hard copy แต่ลูกต้องใช้คอมพิวเตอร์เนอะก็ได้แล้วรอเทคโนโลยีอ่ะ ถูกก่อน คอมพิวเตอร์เงี้ยนะอาจารย์ทันสมัยก่อน ยกเว้นถ้าบ่มีเอาว่ากันคำนึง มสองก็มีแล้วก็ Facebook อ่ะ เขาเล่นกันหรือยังอาจารย์ ฮั่นเล่นแล้วเนี่ยเนาะ จะไปนึกว่าเราออนมันไปไกลกว่าเฮาไงอาจารย์เจ้ากำลังบอกว่าอาจารย์บัดนี้คิดว่าเขาบ่ได้ถ้าอันเขาจะพัฒนาเขาบ่ได้เลย ก็เจ้าที่เจ้าบอกว่าลูกอยู่ปห้านำทาง พี่สาวก็ไปเรื่อยเจ้าก็ไปเรื่อยไปกันสามคน บอกได้เลยแล้วตรงเป๊ะเลยเขาใช้วิธี search เอาค่ะเพราะเขาเรียน บี พี แอล เขาผ่านการใช้ ไอ ที อย่างเยอะ มันเป็นเหตุการณ์นะอาจารย์ไปออกข้อสอบอะไรมันตึงได้มันเป็นเหตุการณ์ถึงบอกไง เนาะตอนนี้เราขออนุโมทนากินเพลงกันเดี๋ยวอาจารย์ จะได้เพิ่มน้ำหนัก ค่ะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าระดับเขตมีละแต่ระดับสถานศึกษาก็ยังมีแต่หนูอยากจะรู้ว่าถ้าจะประเมินอย่างเงี้ยเราจะเริ่มต้นจากจุดไหนคะ
อ่าฮะ อาจารย์ว่าถ้าจะเริ่มจุดไหนก็เดี๋ยวจุดต่อไปเนี่ยจะเป็นจุดละ แต่เจ้าเล่นๆเนอะอาจจะทำเหตุการณ์และพี่จะให้คำปรึกษา เจ้าไม่อยากผูกกับเนื้อ ไม่อยากผูกกับเนื้อวิชาเพราะมันเป็นเหตุการณ์ค่ะ มันเป็นเหตุการณ์ค่ะ เอาง่ายๆเนาะอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะสมมตินะเนาะ คือคือเจ้าเจ้าเจ้าจะชื่นชมวิธีคิดอย่างเงี้ยเอาเอาง่ายๆเนาะ มีละออนฝรั่งอยู่ที่บ้านไง อยู่ๆมาอยู่ปีสองอาจารย์เป็นผู้หญิงอะ อย่างงามอะอวบเนี่ย อยู่ๆคุณแม่หนูจะไปลาวตายแล้ว เจ้าถามว่าโอ้แล้วลูกบอกคุณพ่อคุณแม่ลูกยังที่ที่อเมริกา นานๆแล้วเป็นสิบปีอ๋อแม่ลูกบอกค่ะ เอาละเว้ยเอาลูกเพิ่นมาเปลี่ยนอย่างแห่งเนี้ยใดเนี่ยเป็น host เพิ่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อ๋อลูกอ่ะลูกบอกแผนการเดินทางลูกมาให้คุณแม่ก่อน เขาก็บอกว่าลูกจะลงตรงนี้แล้วลูกไปตรงนี้ลูกไปตรงนี้ บนรถรับจ้างที่ลูกติดต่อไว้มันจะเป็นคนนี้แล้วมันจะรับลูกไปลงที่นี่ ลูกจะไปถึงที่นั่นเวลานี้เจ้าก็ถามต่อแล้วลูกยังได้หูตอนนั้นก็ คอมพิวเตอร์เขาได้ทันสมัย ลูกใช้วิธีอินเทอร์เน็ตค่ะ นี่คือเหตุการณ์ และเวลาเจ้าอู้กับลูกเจ้าว่า เออฝรั่งมันมีวิธีคิดดีเนาะอันนี้มันเสถียร ลูกเขาก็ลื่นอันนี้คือนับถือวิธีคิดเจ้าอู้หลายอย่างนะ งั้นถ้าอาจารย์ถามว่า ถามว่า ไอ้อย่างเนาะเอาคำถามอาจารย์ เอ่อถ้าจะทำการศึกษาเจ้าอยากจะเป็นเหตุการณ์เนี่ยค่ะ เขาทำแบบนี้ ถูกหรือไม่ถูกเขาเข้าเว็บไซต์อันไหนบ้าง เราเขียนสรุปมา สมมติว่าจะเดินทางไปประเทศลาว ถูกไหมเด้ออาจารย์ไปคนเดียวอาจารย์จะไปหรอ นั่นมหัศจรรย์เลยนะอาจารย์มันไปลาวได้สักสองอาทิตย์นะคุณแม่คะคะโทรศัพท์มาบอกหนูขอไปเขมรต่อป้าเพราะตอนนั้นเพิ่งกำลังเผาเขมรไปถ้าลูกเพิ่นมาปิ้งมาอย่างเงี้ยจะได้แต่เขา วิธีคิดเขาดีไงเขารู้ว่าเขาต้องป้องกันตัวยังไงอาจารย์ สุดยอดละฝรั่งอ่ะอันเนี้ยเพื่อนน้องว่าเหตุการณ์เจ้าอาจารย์มันต้องไปผูกกับวิชาอย่างเช่นถ้าลูกอย่างแย่ๆแล้วลูกแย่ๆลูกลูกจะแย่ใดพ่องอีกอะไรค่ะแล้วคือเขาค้นแล้วก็เขียนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าน้องถ้าน้องอันนี้ครูจะให้ consult ตีเดียวเลย อยากอยากทดลองเพื่อเคยอู้ราชภูมิแล้วว่า ครูว่ามันน่าจะกลางนะมันจำเป็นต้องไปผูกกับวิชามันก็จะละออนมาสอบมันก็ตั้งเงือกตั้งไง มันว่านะคะให้เราไปคนเดียวเขาตึงไป ที่เหมือนตัว ตรงนี้เป็นห่วย เนาะอาจารย์เนาะโอเคค่ะอาจารย์เบรกสักแป๊บแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน